สบายดีพี่น้องมืัอนี้พบกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมีลูกสาวนามืัอนี้แม่ถอคอมกับพาพี่พาน้องมาแย่แมงสร้างพี่น้องเลยเรือซาบันพอถอคอมเอื่นแม่เขาให้ซาบันได้เอื่นไหมซาบันแม่ถอคอมแม่สบายดีด้วยพี่น้องว่าสุดขั้วทุกคนเอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยว่าทิได้น้อยหรือได้รายมืัอนี้ครั้งแรกของปี้เลยนี่พี่น้อง ครั้งแรกของปีที่ว่าได้มาแย,ย่แมงอันนี้เพระบาะว่าใบม่วงกำลังปุ่งปุ่งบางช่วงฝนตกนี่พี่น้องมันนี้กำลังแตกงอยู่หว่าแตกนี้ดอกว่าแตกนี้ดอกพี่น้องมันเป็นแตกเขาได้ดีดอกกันเขาหันต้องล่นหล่นกุ้บโคบใช่พี่นอ้นยยๆๆนองนี้แตกงอยู่ว่พี่น้องบ้านี่ก็บไก่ขึ้นไปกินน้ำพี่น้องไก,ก่เพิ่งจะขึ้นไปบินขึ้นไปหากิน่นกระถิง มาต้นใหม่พี่น้องเลยต้นนั้นได้แมงอนะแมงก็ให้ออนะกลับมือหนึ่งพี่น้องหมดเลยลายปนเดต้นนี้พอตะคบมันยังกันอย่พี่น้องเลยเห็นปอตลำลามกลางเว่นกลงเว่นก็ขี้ลามบัวลามพี่น้องกลางคืนเพราะว่าพื้นที่ออกงอนเป็นแปะกลางคืนขึ้นเป็นแย่มันลงขึ้นพันพันแบบน้อนคืนแมงขนูนแมงขนูนออกกขคืนแย่ที่ตัวแย่ไม่สัตว์อันนั้นแมงขนูนมันสัตว์ออกกลางคืนได้อันนั้น บ่บมีบอมแมงขนน,นู้นตัวนี้บ่มีเนี่ยเรามาชมถูกกับแมงจ้ะบอเห็นมันขานนูนบ้านเกิดพี่น้องเลยมันหอนแดดแห้งมนักมววกับเป็นงานเดี่ยวพี่น้องเลยซ่มวกบซอ ส่วนต้นมองเที่ยวมาแย่นี่แมนอยู่ในอันนี้พี่น้องเไยในหัวนี่แหละบอดีอย้ยูบอนอื่นบอนไกด่ดอกไปซงไซบับบวใหพี่น้องเอ้ยหากินมือนี่บอกไปเกินเขาเขตพี่น้องเลยเป็นไทยเป็นไทยกักบริเวณภาคบริเวณบ้านเรือนไร้เล่าจะฟังบริเวณพี่น้องไปแปลงไหนนี่งานนี่ตัวเป็นแปลงเออทำลาำ ทำรานบินนี้ชาเซลไซส์อ่ได้มีแต่หาอยู่หากินพี่น้องมาหนิดูแต่เพื่อนพี่แต่ชาวดูแต่ยี่น้องพี่น้องกัมหนึ่งพี่น้องใครก็เก่าได้จุดนีิกัมกัมใหญ่เติบโตมันจะแง่มาแล้วก็สิปล่อยลงคุ่พี่น้องในคุ่ก็มีน้ำพี่น้องเลยหววาานมก่ คำใสยนามเพิ่นสิบินนี้คือ,คอ,อว่ามันบ่องสนามเลยมันบ่ทันตกใจใช่ยัง เอออย่างนงี้บินนี้จะแซลกปกป้องกันความปลอดภัยตัวเองเลยมันก็ถือก,กักบริเวณเดี๋ยวมันจะไปทางาไหนต่างกันเพราะมันจะหลนทุกอย่างทุกอย่างเช่วงนี้จะถือก,กักบริเวณดึโอ้ตุ๊กแต่ก็เฝ้าอย่างนี้ ก็ถือกักบ,บริเวณในะพี่น้องบินไปแล้วก็บ,บินกลับมาบินกลับมา,าทีไประชันไก่เมื่สวามีบอลเดียวต้นตน้ตนที่ว่ากินได้ไก่ห้าก็อาหารเกิดแล้วมันนี่ส่วนทางดูเป็นไก่พี่น้องไก่ก็มาตเตะเสาคนละคนมาจอบกินแมงอันนี้เพราะว่ายำลมผัดหรือบางที่ร่างตัวมันก็ตกใจมันก็หล่นลงมา <laughs> เสร็จไก่ไปเลย แมงเพิ่งลำล้ำหนึ่้ยแม่เสียงบินกว่าแมงเพิง่งวัว,ว้าววว้าวเขาอ้าวมาจับกลอ้องเลยพี่น้องเลยตอนนี้กับแม,ตม่ตะคอมเพิ่งกระต่อยเป็นทีมห,ห้อยพี่น้องบ้านมาเบิ่งน้ำกัน,กน,กนพี่น้องมาน้ำกันพี่น้องเล่นลอยเลไล หลายๆเติมอยู่พี่น้องมื่อเนี้ครับอันนี้เขาจะเอืนนนโโเอนแมงซ่าส่วนบ้านพ่อตะคเอิอนแมงเขาให้ไปพี่น้องบ้าน<ะ>ไปเบิ่งเมนูแม่ตะคอมเท็ดสูพีสูน้องกินมื่อเนี้ยมีเมนูแนวใดมีแนวแนวใดไปติดตามกันตอนนี้มาขอเทือนงอะไรพี่น้องเดี๋ยวสิต้องแมงสร้างไปขู่วบพี่น้องเลย ลายเติบอยู่ได้พี่น้องใส่ซอสผู้ข้าวทองเคืองบวงพี่น้องเอกือเอเกลือใส่แป้งนัวน้ำพี่น้องเลย เติมน้ำป้าพี่น้องกับอนาซอสคูขาวทองมันจางโผลพอแมงสางมันลายเถีองปุุงหน่อยเป็นได้พี่น้องเคยกินอยู่บ่อพี่น้องแมงสางเนี่ยแมงขีไห้แมงขีไห้ แม่งเขาให้แม่งขี่ให้แม่งสร้างแม่งกองสร้างสื่อแต่ละท้องถิ่นไอเอิญบ่คือกันพี่น้องกินได้ทั้งซุกเลยกระดิบพี่น้องเลยแต่ว่าแม่งน้องข้อมบ่หมักกนได้ดิบหมาก,กินซุกายกว่ป้ายเขาเหนือเขานั่งเจาา้าหน้าที่ซีนเรียบร้อยพี่น้องกินทั้งมือแล้วมันนี้พี่น้องเลยแแม่งสร้างล นนะซิมก็พี่น้องอแก้ปีกออกก็ได้พี่น้องแต่ว่ามันเสียเวลามันบททันคํานนะเรียบร้อยพี่น้องเมนูอาหารสาวเฮาวันนี้มีขัวแมงสร้าง น,นี่เป็นแจวแจวสีอันกินกับแมง้างนพี่น้องแจวหมักพริกดิบใส่นามต้มซุกเกลแปงน,นัวประแดกลงไปนี่คือพักกระโดนพี่น้องียมาห่อกับแมง้างคุยจำแจวอันนี้พักหอมเสริมหรือว่าหอมลาบและทั้งนี้แมนหนึ่งเฮดนางลมอันนี้หนึ่งใบแปนน้งนัวพี่น้องส่วนทังมุมนะ่ก็เป็นเขาปุ้นของเส้านางพี่น้องเลย แล้วเรียบร้อยได้พี่น่องมัได้กินข้าวน้ำแมงขอควงมได้พี่น่องจับซอมงนะชิมน้วขพพักกระโดนพี่น่องอันนี้มาผสมกุ้งกบแล้ใส่มันส่งยุบลงไปวันห่อพี่น่องห่อจำแจ๋วหนัา ขออนุญาตนางงานเลยพี่น้องเมืดยนังะมอกินขาวมาเล้วกินขาวซ้นพี่น้องเวมือนียน้องหอมนะเองยังได้ออกกำลังกายพันมาที่คาเีกหอมอื มาเที่ยวไม่ไปเนาะสองันถากระโดธรรมาส่แท้ไเได้พีน้องเลยกินมัาส่างต้องใส่เวลาอย่างเช่นเทองแหน่เนาะ แล้วเจ้าปีมันออกมันบาท่านกับเวลากินเจ็บขัดเนาะของกินบนนานนาค่ะ เหลือเด้ไหนมันส้างหรอพี่น้องอ่นบนอันเราดูใบไม้โป่งใหม่เนี่ยนี่บมได้กินนี่ฮบพันหนุกเขาพี่น้องเลยเพราหนุกเขาคลิปวิดีโอห้องมหันต์นี้ขอโจ้ลงตี่เพจสมิธพี่น้องพ้อกันคลิปหนาสำหรับคลิปนี้สบายดีสน้ามันสุดกระปุกตลอดเลยพี่น้อง